เอาไม่ต้องเก่ง โอ้ย โอ้ย ชิบหาย กูอยากค้างนี่อยากค้าง สวัสดีท่านผู้ชมในวันนี้นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Super Brain เนาะ ไป ตาย เดมาริโอ อย่ามายางกับมาริโอ ในคลิปที่แล้วเราติด เหรียญกับคน นู้นเนาะ อยู่126 บาท ซึ่งเราจะไปหาซึ่งเราจะมาหาเงินให้เขากัน ตอนนี้ผมไม่เลยกัน ก็ ผมเป็นคนเรียน โอเค เราจะขึ้นไป พร้อมกับเหรียญ ไม่กี่เหรียญนั่น โอเค ใจร้อน ปีศาจ โอ้ my god โอ้ไม่ โอเคได้ โอเค ขึ้นไป โอเค เพิ่มต่อ จึ๊บ ปัง เว้ง ฮึบ มา เฮ้ยเฮ้ย ไป ไป ทำไมวะ เอ้ย เอาเงินนายไป เย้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 กลับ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 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ ท่านผู้ชม ไปเอาไปเกมมา Survival กันเลยดีกว่าฮะ อยากเล่นละ เจ้าหมีพักก่อนนะ ตอนนี้ My Survival กล้องหาย เอาไหมยังไม่หาย ยังก่อน ยังก่อน My Survival เขียนเองได้ไหมอ่ะ เขียนเองไม่ได้อีกอ่ะ ไม่เซฟ